เป็น
สวัสดีครับ ห้องพยาบาลเฮ็ดหยังล่ะ
พ่นสีพี่น้องไม่ได้ครับ
พ่นสีโอ้โห
พ่นสีเล็กเก่าครับเอามาให้มัน
เป็นสร้างก็เป็นหมดเลยนี่เป็นซุแนว ไปส่วนพยาบาลกินบักสมอยู่นะ แล้ว แน่ถุงมือ มากินบักสมกันครับนี่ ถือมาบักสมอ่ะ นั่นน่ะ
กินกับสีนี่บ่
นั่นนี่บักสม
เดี๋ยวครับมันแรงกินสม
มีด เห็นมีดอยู่เลย มีดอยู่กองนกครับ
มาบ้านน่ะ ลูกค้ามาจ้ะ กินสมน้ำใบบ่ มาไง
มักอีหยังครับเลยเนี่ยมันก็เคยเห็นแล้วเถอะ เอาโทรศัพท์จะมาใช้โทรศัพท์อยู่
มีเลขความ
โทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มาก่อนอย่าเพิ่งไป ให้พยาบาลไล่น้ำครับ
แต่ถึงถึง เอาคนขี่รถมา
เลี้ยวเลยเอาเลี้ยว
เรียกก็เสีย
เลี้ยวกี่คานเห็นแล้วโดนจำกัดไหม เอายูทูบอีกแล้วครับ
ผมยังมีอยู่มันเป็นเส้นอยู่
เฮ็ดตั้งโดนตั้งนานได้หกเหรียญ
ถึงป้องความ
กดเลยบ่
สีแดงครับ กินสมกันพี่น้องมากินบ่เป็น พาเครื่องเลย
หน่วยยังครับเนี่ย
มาอีหยังบ่ฮู้ครับ มันสมอยู่วะเนี่ย โอ้มา
มึงส่งผสมแล้วหวานหวาน
มานี่หวานนี่เนี่ย นี่หวานครับ มึงเลยนี่มะกอกครับ กอกน้ำ
เบอ
ไม่ไม่หวานครับ
คือเขียวดีนะ
เดี๋ยวมาบอกว่าครับ
มายังครับ ไปบ้านไปเอามายังไม่ให้กินอีกเหรอ สวัสดีเด้อครับสวัสดี อิหยังเน็บหูมา อิหยังครับ
พี่น้องว่ามาอย่าง
มาอีหยัง
หมักแซวยงหูเลย
บักแซว
ผมว่า
โอ้บักแซว
ยงหู เอาฮะ เออ เออ
พูดเหรอ <laughs> พี่บ้านลูกค้ามา ลูกค้ามา
เออหาของมาครับ
ถือกล่องไปนำเลยที่ล่ะ <laughs> ลูกค้าพยาบาลมาครับ กินทาพยาบาลเนาะ บักแซว เจ็ดศพ บักกอกครับกินบักกอก มะกอกน้ำ จิ้มแจ่วแซ่บๆ อืมแซ่บครับ มาครับมา ไปนี่ก่อน เฮ้ยหรอ
ลุงเปิดลุงเปิดประตูไว้เนี่ย
เอฟ ซี อยากกินด้วยครับ ในทั้งมะกอกหมักหมักแงว เรียกอะไรเขาหรอ หมักแซว
มากอกน้ำ
ไม่ใช่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ นี่มะกอกน้ำนี่อะไร พยาบาลบอกมาแซว
มากอกให้หน่อยไหนอาแล้ว
อะไรครับ โอ้แซ่บครับ มาเด้อครับใครอยากนั่น
ไป ไม่ได้มัน
เอามา มาพี่พี่
เอ๊ะบาดเนี่ย
เอฟซี มาครับมามากินน้ำกัน
โอ้เมนูอย่างเนาะ
โอ้ยกินส้มกินส้มหมักแง่วหมักยังก็ สวัสดีครับหกท่านคนดู
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ครับ
คนนี่ไม่ว่า
โอ้
อ๋อจะค้ำเราสิมึงเดียว ล่างยังมือมึงล่างหรอก
อันนี้เขาเอิ้นหมากยังครับ
บอกกอก บางเนี่ยมันฝาดฝาดเนาะ
ก็ต้องเอาไปดอง
เออ
หมักแซวป่ะ
เออ หมักแง่วบักแซว
บ่หมักแซว
หมักแง่วมันแดงกันปะ
ครับแม่หมักแซวอย่าง
โอ้แซ่บ
ครับไก่เจียว
เซล เซลอาจารย์
หมักแซวดองเอาไปดอง
เออมันต้องลอง
อืม
มันออกแบบฝาด
ผมจะกินบักพี่พวนนะหาไม่กินได้เป็นอย่าง ไม่มีบ่
ลูกหวยแล้ว
มันผู้ซอยเด้มันก็พวนลงเวียดดีแท้
เออ
ลูกหวยพุ่นเหรอ
เนี่ย
หมอตามาบอกเอามาให้กินฝากซื้อนะ
หาครับเพิ่น
ฮะ
มันบ่มี
มีบ่
ลูกอุดมสมบูรณ์อยู่บน
ผมจะเอาไม่หวยแต่บ้านบ่มีหวยบ่มีเด้
แม่มันจังเป็นเครือเป็นหยังขึ้น
ฝากซื้อมาจาก
มันอยู่น้ำสายหวย
ฝากซื้อมาจากลอยได้ไหมยัง
มันบ่มีมันต้องขึ้นน้ำเครือนะแม่คน
น้ำหวยแล้วสายหวยมันจะ
แม่น คือยังตำลึงอยู่เนาะ
แต่บ่มีหวยบ่มี
บอก
บอกว่ายังสีไปหาซื้อตัดปลาแง่งปรากฏอยู่
มันอยู่ แม่น
โอ้ยคนใหญ่บอกหลายขึ้นมา
เออ หอบมาเรื่อยเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวขันเมื่อบ้านไปหาเพิ่นอยู่
แต่คนใหญ่เฮ็ดเวียกก็
สวัสดีครับ ห้าคนดู มาเออกินแกงง่วงน้ำกัน
อืม อืมอืม
พยาบาลกินเป็นตะแสบเพื่ออย่าง
อืม แซ่บ
อ๋อพอลงเลยยันโทรศัพท์เจ้าพอลงแล้วเบิ่งลงแล้วบ่
เดี๋ยวก็บ่แซ่บลงไป
ผมแซ่ไปแล้ว
อันนี้บ่ได้มา
เบื้อง เบื้องลูกค้าไม่กินน้ำมัน สาวหันเลยไหม
เพื่อ
อืมบอกว่าถ่ายคลิปน้ำเหรอ
เอาไปให้งาน
มันพามาปะ
คุณพาไปให้งาน อันนี้เราซื้อมาเป็นครับ
มันอีหยังเกิด
เพิ่มมา สาลี่ นี่
สวัสดีหยังเป็นหน่วยจังซี่
สาลี่สาลี่
ฮะ
แม่ครับ ง่ายๆ สาลี่ อันนี้ไม่เปรี้ยวครับมันจะออกมันมัน
โอ้นี่เนี่ย
หมักเซล
โอ้ยไม่ใช่แนวกิน
ไปดองแล้วครับ
มาเด้อไผอยาก
แกง่วงไม่เอาเลย
ไผอยากมาเด้อครับ แจ่วแซ่บๆ
โอ้ลงมาเลย พ่อเน่าเนี่ย
สวัสดีเด้อครับเจ็ดท่านดูเจ็ดคนดู เจ็ดคนหนึ่ง <laughs>
อืม
ตะกี้ไล่ขึ้นเป็นร้อยสองร้อยเนาะ สามร้อยสี่ร้อย สมือนี่คนเมืองมามีเลยครับเป็นจังไดเบิดเนาะ เอฟ ซี พยาบาล
เป็นหมื่น เอฟ ซี ต่างประเทศเลย แล้วบ่มาก
เอฟ ซี ต่างประเทศบ่มา มาสิมีแต่ว่าให้ให้ผมก็เว้าบ่รู้เรื่องแล้วผมเว้าบ่เป็นเนาะ
อืม มันอยู่ญี่ปุ่นมั้ง อันนี้ก็โต
อาริกาโต
อืม
สวัสดีเป็นภาษาไต้หวันเนี่ยพยาบาลไปอยู่ไต้หวันตะกี้
นี่ฮาว
สวัสดีภาษาไต้หวันไหม
นี่ฮาว
หนีห่าว
อืม
เป็นยังห่าว ห่าวแล้วก็หนีหรือหนีแล้วห่าว
นี่ฮาว
หนีห่าวแปลว่ายังครับ
สวัสดี
สวัสดี
อืม สวัสดีขึ้น
ขอบใจบ้างนะครับขอบใจ
Thank you
ภาษาไต้หวันไหม
เสียเสีย
ซีเสีย ใครใครมักเจ้าอ่ะว่างเลย
สาวเจ
โอเค
บอไอ้นี่
โอ้ บอกเป็นเบิร์ดตัวนี้
ครับบอมาได้เป็นคือได้
ธรรมดาเลยพยาบาลเนี่ย
สาวเจ
ไปอยู่ไต้หวันพยาบาลไปอยู่ไต้หวันจักปีครับ
สาวเจเออคือผู้สาว สองปีครับ
โอ้ ได้ผู้สาวบ่อยู่ทั้งคุณอ่ะ
ผมได้แต่ มีแต่สาวโรงเรียนมาหา
บ่
คิดถึง เขามาหอดแคมเลย สาวเจเพียวเลียน
ทำบ่ได้เปิดซ่องครับตะกี้นี่
บ่มีบ่มีโทรศัพท์
โอ้คันเปิดดังอะเด้บัดนี้เนาะ
แต่ก่อน แต่ก่อนเขียนจดหมายเอาเดี๋ยวนี้เห็นว่าเพิ่นไปเกาหลีเพิ่นไทยแต่กี้เฮ็ดหยังมันสิมี โทรศัพท์ก็บ่มี โทรศัพท์มันต้องหยอดตู้เอาครับแต่ก่อนบ่ทันสมัย แต่ปีสามเก้า
โอ้โอ้
สามแปดสามเก้าครับผม
บ่
เรามาปีสี่สิบ ปีสี่ศูนย์ผมก็มาท้องสบู่แตก ในสมัยนี้เทท้องสบู่แตกใส่ ใส่สบู่ไหล ส่งเข้าไปส่งเงินมาให้ ว่าอย่างอืมเลย มาซาลีนี่แซ่บแซ่บ หวานหวานยำแจ่วน้ำมัน โอ้เหงื่อออกร้อน ผมบอกว่าเล็บที่ห่อนบ่เนาะ เมื่อเราห่อนเมื่อลมมา
ตั้งฟ้าใสแก้วแล้วเหมือนบ่ตกแล้วผม
อันนี้เปรี้ยวกูมูครับ มานี่กินลงเป็นหัว
บ่
มันแซวครับหมากแซว
หมักแซว
หมากแซว บ้านบ้านพี่น้องเอิ้นหยัง บ้าน เอฟ ซี หยังบ่ฮู้แต่ว่าบ้านผมเอิ้นหมากแซว
เอามาจากไสครับนี่
ไอ้ พี่น้องมันเอามาฝาก เดี๋ยวนี้หายากเลยพี่น้อง หมากสมอ หายากแล้วซุมื้อ สมอสมอ
ต้องดองเดียว เอาผมเห็นเขาบอกสมอดองเหล้าแม่นบ่ แม่นบ่ เห็นใส่ในขวดเหล้าไหม
ดองใช้ น้ำเกลือนะครับ
อยู่ประเทศลาวหมอดองเหล้าอยู่ไม่เป็กไหม
มันสิหวานมึง
อืม
หวานเนี่ยกินน้ำลงสิหวาน
เออแม่นมะขามป้อม
เออ
แม่นบ่
เป็นเป็นยา
อืม เห็นอยู่ประเทศลาว
หาปอมดองมันจะเป็นยาจ้ะ ให้มาเขากินแก้ไอได้ พูดนะ เราไทยเฉย
โอ้ย
มันได้สิพยาหรอก มันมีเบี้ยครับมันหาลูกค้า ไม่มีเมล็ด ปลอดภัยครับ เมื่อมันเอาเปลือกออกผมบอกมันหมดเสีย เพราะอะไรที่เขาอย่าง
จักแล้ว
แล้วเขาไม่กินสมหรอครับมันอ่า
พูดน่ะลูกพี่จะว่าเหรอ
เออ
จำเสียงรถเดี๋ยววะ
เรื่องเก่าว่า
มากินสมก่อนเนี่ยนี่มัน
มาพี่ชม
นี่เอ็มร้อยยังนี่ขวดนึงนี่
สม ชื่อโม่เลย
สม
ตาสมอ่ะ นี่มันสม เสียงเกียรติ เป็นอย่างโอนน้อง บรรยากาศเงียบ ลูกค้ามามาผู้เดียว
สวัสดี สวัสดีเด้อครับเก้าคนดูสวัสดีครับผม
เดี๋ยวไปเมืองได้ไหม
มาเด้อใครอยากสมน้ำพยาบาล
ไม่ได้กินสมไหมหรอ มา
กินหลายๆพยาบาลขี้แตกอะ
มากรอกน้ำกินนะครับกิน กินได้ครับห้ามไปกินน้ำไปกินน้ำมันจะ ที่ทายเขากินห้ามกินน้ำหลาย
สวัสดีครับผมบ่าวสายฮาและสายธรรมะสวัสดีครับ
มาพี่น้องกินนะครับ
บ่าวสายฮาเพิ่นสวัสดีเพิ่นว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อครับ
ครับ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ไสน้อครับ
ผมไม่ผมไม่
ผมผมก็ ผมก็พยาบาลอยู่สมุทรปราการเด้อ
ผมอยู่หนอง ครับตลาดอยู่ตลาดครับตอนนี้
สมุทรปราการครับทายอยู่สมุทรปราการ
กินกินไม่ได้กินสมเลนครับพี่น้องบ่มีเบียกถ้าลูกค้าลูกก๋วยเตี๋ยวจอดอยู่พูนรอทางหมดเลยสี่โมงแล้วลูกค้ายังจะมาซื้ออันนี้ก็พักผ่อนก่อนหัวหน้าบ่เอานี่บ่
บ่ครับ
ซาลี่ซาลี่เออเอออันนี้ออกหวานๆครับแต่ว่าจำนี้นะมันติดหวานๆจำพริกเกลือพร้อมเมื่อไหร่เคี้ยวเจ้าเอารถเก๋งไปมาจอดให้อาจารย์หนึ่ง
รถเก๋งพี่หวาย
ฮะ
ห้านน้ำ
อ๋อ
เพิ่งมาจอดนี่ซุมื้ออยู่แล้ว
แล้วเราไปหาหลานแล้ว
แม่นครับ
ความมันไม่มากตอนนี้มันแดดครับไปไหนล่ะมากินสมอ่ามากินสมบ่บ่ทันได้ใส่หรอก
พยาบาลสวัสดีภาษาเขมรได้บ่
บ่เคย
จุงกะจุงกะ
ยุงกะ
เออ
เนียงละอ่อ
จุงกะ
ตัวเขาไปคุยสาวอะไรเนียงเนียงละออละออเอาไปดีกว่าบองบองสลันเต
บ่ มองกันสิ
บองสลันเนียงแม่นบ่
ถามอาจารย์ยิ่งยงแล้วผมหัวแล้วไปไหนมาจ๊ะน้องจ๊ะตัว
ใจภาษาเมนว่าไหนใจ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 ภาษาเมนว่าไหน
โมโมโม
บ้าหรือเปล่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
บ่เจิดเอ้ยเจิดนั่นบ่ใจเอ้ยใจบ่โอ้
แม่ใจเอ้ยใจ เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดยังเจ็ดเอ้ยเจ็ดเนียงคืองามแท้บ่ได้ครับบ่แม่นได้เป็นนี่นะถ้ามันเป็นได้ก็บ่รู้เรื่องหรอกภาษามามาในสวัสดี
ฮะ
ภาษาพม่า
มิงกะลาบา
มิง
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา ภาษาลาวเหรอ
สำบายดี
สำบายดี สำบายดี
สำบายดี
มันยามเพิ่นอันนี้เพิ่นว่าโดย
โดย
โดยนี่แปลว่าหยังโดย
แม่นแม่น
ฮะ
แม่น
โดย เรียนภาษากัน เกาหลีว่าไงเกาหลี
ฮะ
เกาหลี
เกาหลีนี่ฮาว
บ้า
เนี่ย <laughs>
ภาษาเกาหลี เวียดนามเวียดนามเป็นว่าไง
ดึกดำโดย
ดำดึกดึก
<laughs>
ดึกดึก
โอ้ยเป็นหลายภาษาเลย
ภาษาเวียดนามดึกดึก
ดึกดึกดำโดย
ดึกดึกขึ้นมาหิวข้าว กินข้าวเก่า แข็งก็แข็ง ดึกดึก หิวข้าว เอาคนไปตุกทีอันนี้มาม่วนซื่อๆพี่น้อง เราว่าเป็นดอก เอาเด้ออาจารย์ จากนี้พี่น้องไปขายของก่อน คำสุดท้าย
เอาครับคำสุดท้าย
เต็มปากเต็มคำ
เอาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
อืม